ครับเช้านี้ก็พามาเบิ่งต้นกระเจี๊ยบอยู่บ้านนะครับ กระเจี๊ยบภาษาพื้นบ้านเขาเอิ้นบักส้มพอดีเพิ่นว่า บักส้มพอดีเขาเจ้ามักใส่พื้นบ้านนี่เขาเจ้ามักใส่ต้มปลานะครับ สิได้ความส้มแบบบ่ส้มแรงนะครับส้มแบบกลมกล่อมนะ แต่ว่าใส่หลายก็ส้มแรงคือเก่านะครับ ที่เขาเฮ็ดน้ำกระเจี๊ยบนะครับสีแดงๆ นี่ครับ หน่วยกำลังพอดีเลย ดกอยู่ครับแต่บ่ฮู้ว่าสิเอาไปเฮ็ดอิหยัง สิเก็บตากแห้งไว้เฮ็ดน้ำกระเจี๊ยบคือว่าหั่นบ่น้อ มันเกิดเองนะครับบ่ได้ปลูกนะครับ มันเริ่มเกิด มา2ปีแล้วมันเกิดทีละต้น2ต้นแต่ว่าปีนี้มันหลายต้นอยู่ครับ แล้วก็มันก็ออกหน่วยออก ผลช่วงฤดูหนาวนี่แหละ เดี๋ยวครับสิพามาเบิ่งอีกฝั่งทางนี้ก็มีนะครับ นี่ครับ ออกหน่วยแดงเต็มต้นเลยนะครับฝั่งนี้ มีหลายต้นอยู่ครับ อาจสิเก็บ ตากแห้งไว้ถ้า เฮ็ดน้ำกระเจี๊ยบ ไว้ถ้ากินคือว่านะครับไว้ถ้าดื่ม เดี๋ยวเรื่องสรรพคุณของกระเจี๊ยบนี่เดี๋ยวผมสิ ไว้ข้างล่างคลิปนะครับ ข้อมูลเรื่อง สรรพคุณ สิเป็นไอ้แคปชั่นไว้ข้างล่างคลิปครับ ข้อมูลประโยชน์อิหยังซั่นนะครับ ครับเยอะอยู่ครับ เดี๋ยวถ้า ได้เก็บ หรือได้เฮ็ดเอาไปเฮ็ดอิหยังเดี๋ยว สิเอามาให้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับ